วันนี้ทบทวนการกราบพระแล้วกัน ปฐมบทเจริญพุทธานุสติ นั่งคุกเข่าพนมมือ ค่อยๆ เคลื่อนตัวลง เคารพ นอบน้อม อ่อนโยน เหมือนพระพุทธองค์ยืนต่อหน้าเรา ประทับยืน กราบฝ่าพระบาท เหมือนท่านเป็นพระบิดาของเรา เราจะกราบพ่อสุดที่รักของเรานั่นล่ะ ค่อยๆ ช้าๆ นะ ครั้งที่หนึ่ง อ่อนโยน นุ่มนวล เริ่ม ค่อยๆ ไม่รีบ ถึงพื้นแล้วนิ่งไว้ก่อน เหมือนเราได้อยู่กับสมเด็จพ่อเรา ครั้งที่หนึ่ง อธิษฐาน ด้วยกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม กรรมหน้าติเตียนอันใด ที่ข้าพเจ้าได้คิดไม่ดี พูดไม่ดี ทำไม่ดี ลบหลู่ล่วงเกินพระบารมีสมเด็จพ่อ คุณแห่งพระพุทธ คุณแห่งพระธรรม คุณแห่งพระสงฆ์ คุณบิดามารดา ครูบาอาจารย์ ผู้มีพระคุณทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ผู้บริสุทธิ์ทั้งหลาย เวไนยทั้งหลาย ข้าพเจ้าขอขมา ขออโหสิกรรม ขอให้ท่านทั้งหลายได้โปรดเมตตายกโทษให้ และหากผู้ใดล่วงเกินข้าพเจ้า ก็ขออโหสิกรรมให้ ขอให้เป็นผู้มีความบริสุทธิ์ต่อกันไป ตลอดจนถึงพระนิพพาน ค่อยๆเงยขึ้นช้าๆ ขึ้นมาตั้งสติ รู้จิตเรา รู้กาย เวทนา จิต ธรรม จิตของเราสว่างไหม งดงามไหม ถ้ามันยังแข็งกระด้าง มันยังทื่ออยู่ แสดงว่าเราน่ะ ยังมีอะไรอยู่เยอะนะ ฝ่ายดำในใจเรา ครั้งที่สอง นอบน้อม แด่พระธรรมคำสอนอันบริสุทธิ์ เริ่ม ถึงพื้นแล้วนิ่งไว้ก่อน ครั้งที่สอง อธิษฐาน พระธรรมอันประเสริฐที่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสรู้ไว้ดีแล้ว ขอให้ข้าพเจ้าได้รู้ตาม ได้แจ้งตาม ข้าพเจ้าจะนำพาผู้อื่น ให้มีดวงตาเห็นธรรม และได้บรรลุธรรม สู่พระนิพพานถ้วนหน้ากัน ค่อยๆเงยขึ้น เหมือนเราอ่อนโยน นุ่มนวล ขออนุโมทนา ครั้งที่สามให้ดีที่สุด กราบพระสงฆ์ อริยะทุกรูป ทุกองค์ ค่อยๆ ก้มลงไป ขอเคารพนอบน้อมแด่สงฆ์สาวก ผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบ แม้เป็นฆราวาสแต่ใจเป็นพระโสดา สกิทาอนาคา พระอรหันตุทุกรูปทุกองค์ พระปัจเจกพุทธะ พระมหาโพธิสัตว์ และพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ขอนอบน้อมด้วยเสียงเกล้าวธรรมใดที่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสรู้ไว้ดีแล้ว พระมหาโพธิสัตว์ พระปัจเจกพุทธะได้ตรัสรู้ และพระอริยเจ้าได้บรรลุตาม ขอธรรมนั้นจงมีแด่ข้าพเจ้าและครอบครัว คุณพ่อ คุณแม่ บุตร ลูกหลาน สามี ภรรยา พี่น้อง เพื่อนสนิทมิตรสหายทั้งหลาย ได้เข้าถึงธรรมนั้นโดยทั่วหน้ากัน โลกนี้ขอให้สงบร่มเย็น สันติสุข สันติภาพได้เกิดขึ้น ไม่เบียดเบียน ไม่คดโกง บริสุทธิ์ เมตตาต่อกัน จนถึงนิพพาน ค่อยๆ เงยขึ้น เธอปรารถนาสิ่งใดในมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ พรหมสมบัติ นิพพานสมบัติ บางคนอาจจะมีกิจทางโลกอยู่ ก็อธิษฐาน บางคนไม่มีกิจทางโลก เหลือแต่กิจทางธรรม ก็อธิษฐาน ขอให้ได้บรรลุ ขอให้ได้โปรดเวไนย ขอให้นำพาเวไนยได้ไปสู่พระนิพพาน เริ่มอธิษฐาน ให้จิตตั้งมั่น ช่วยนำพาคำอธิษฐานของข้าพเจ้าให้เป็นจริงโดยเร็วพลันด้วยเทอญ เสร็จแล้วอธิษฐานวาระสุดท้ายของจิตข้าพเจ้า พระพุทธองค์อยู่ที่ไหน ลูกขอไปที่นั่น ถ้าเธอปรารถนานิพพานแน่นอนนะ ขันธ์ห้าไม่เอา ไม่มีอีกต่อไป ไม่มีสิ่งใดจะกั้นเธอได้ ขอความเจริญในธรรม ขอความสุขเลิศล้ำในพระนิพพาน จงมีแด่เธอทุกดวงจิต เป็นนิจการตลอดไปด้วยเทอญ กราบสามครั้ง